ต่อนะครับมาดูข้อ3นะครับมาดูข้อสอบจริงของข้อสอบเตรียมนะครับปี64นะครับ มาดูเลยนะฮะ ข้อนี้นะโจทย์ให้ x มานะฮะเท่ากับรากที่3ของก้อนนี้ แล้วก็บวกกับรากที่3ของก้อนนี้ แล้วโจทย์มาถามว่า x กำลัง3ลบด้วย3รูท3 x บวก3เท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่เราเคยบอกแล้วนะครับเวลาเราทำโจทย์ระดับเทพๆแบบพวกเราแล้วดู choice ก่อนครับเอาไว้มั่ว ไม่ใช่ดู choice เพื่อให้รู้ว่ามันจะเดินไปทางไหน ข้อนี้แสดงว่าตัวเลขออกมาเนี่ยไม่มี root ไม่มีอะไรแสดงว่าเลขเนี่ยมันต้องจัดการกันหมด เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีพิเศษนะครับ มาดูก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนเรื่องเลขยกกำลังแล้วนะครับสมมติเราเจอเนี่ยรากที่3อย่างนี้ถูกปะ เราจะจัดการมันหายไปเราต้องยกกำลัง3เพราะใน choice ไม่มีติด root เลยถูกปะ เราต้องยกกำลัง3และก้อนนี้มันให้ยกกำลัง3แล้วจบเลย แสดงว่าก้อนนี้นะฮะ ไอ้ x ก้อนเนี้ยที่ติด root เนี้ย แสดงว่า root เพียบเลยจริงไหมมันต้องเป็น root โอเคปะ เคลียร์นะฮะแสดงว่าต้องเกิดการจัดรูปแน่นอนเพราะไม่งั้น มันคำตอบมันต้องไม่ลงตัว คนก็เลยถามผมอ่ะครูครับผมสามารถแยกตัวประกอบได้ไหมแยกได้นะฮะแต่แยกแล้วตายเลยนะเยอะมากนะ ปกติเราแยกกันกำลังสองนะเจอกำลังสามเนี่ยแยกไม่ไหวนะ และตรงนี้มันก็ใบ้แล้วเจ้าจงยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นเรามายกกำลังสามกัน สูตรกำลังสามให้นึกจริงๆผมเคยสอนแล้วนะ ดูก่อนนะว่ามีเคยให้มานะจู ถ้าคนเคยเรียนแล้วนะฮะก็ตามนั้นเลยนะฮะเราจะได้เทคนิคทุกอย่างให้หมดทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เอ๊ะหาไม่เจอแล้วนะเดี๋ยวก่อนหาก่อนเจอแล้วเห็นไหม เคยสอนไปแล้วนะสูตรกำลังสามนะครับโอเค เคลียร์นะครับลักษณะนี้ บอกไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นก้อนนี้เราจะใช้ก้อนนี้นะครับ กำลังสามสมบูรณ์นะครับโอเคนะเราจะใช้ก้อนนี้ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันโอเค กลับที่ข้อเดิมของเราก่อนนะครับปื๊ดนะฮะ อยู่ไหนล่ะ นี่นะครับปึ๊บ โอเค ผลปรากฏนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าผมจับก้อนนี้ทั้งก้อนนะ โอเคนะกับก้อนนี้นะเห็นอะไรไหม มันเหมือนกันเดี้ยเลยแต่ต่างกันตรง6บวกอันนี้ก็คือ6ลบแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเหมือนกัน แสดงว่าหน้าตาแบบนี้คือผลต่างกำลังสองครับแสดงว่าเราต้องลิงก์ไอ้ก้อน2ก้อนข้างบนนี้ทำให้เป็นผลต่างกำลังสองให้ได้ เคลียร์ไหม มันต้องมีผลต่างกำลังสองนะมาดูนะครับ เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตให้ก้อนนี้ทั้งก้อนนะฮะเป็น A เคลียร์ไหม แล้วก้อนนี้ทั้งก้อนก็ให้เป็นเดาดิก็เป็น B จริงไหมแต่เมื่อไหร่ A คูณ B เนี่ยเป็นผลต่างกำลังสองนะ โอเคไหม ตอนนี้ในหัวเรามีแค่นี้แหละเราจะทำยังไงครับ สมมุติเราให้ x ของเราเท่ากับอะไรครับ a บวก b ทั้งก้อนเนี่ยเป็น a นะฮะทั้งก้อนเลยนะ และทั้งก้อนเนี่ยเป็น b นะฮะทั้งก้อน b เนี่ยคือรวมทั้งก้อนเลย a ก็รวมทั้งก้อน ได้ไหม เราก็จับยกกำลัง3นะเพราะ x กำลัง3มันก็จะได้ท่องมาครับเมื่อกี้หน้ากำลัง3บวกด้วย3หน้ากำลัง2หลังบวกด้วย3หน้าหลังกำลัง2และบวกด้วยหลังกำลัง3อันนี้กำลัง3สมบูรณ์แต่เมื่อกี้มีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวจะ ไม่อยากพิสูจน์นะเสียเวลาแต่ก็เอาเถอะ ได้เป็น a กำลัง3บวกด้วย b กำลัง3บวกด้วย 3 ab แล้วก็ดึงมานะ2ก้อนนี้ ได้เป็นอะไรครับได้เป็น a บวกด้วย b โอเคไหม เคลียร์ไหม แล้วได้ a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง3เราจะใช้สูตรข้างล่างนะข้อนี้โอเคไหม เมื่อกี้ที่ให้ท่องนะได้เป็นหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3บวกด้วย3คูณด้วย หน้าคูณหลังแล้วก็ วงเล็บเปิดนะหน้าบวกหลัง นี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราดูดีๆปุ๊บข้อนี้มันคืออะไรครับเต้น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  x กำลัง3ของเรา โอเคเท่ากับ a หน้ากำลัง3บวกด้วยหลังกำลัง3บวกด้วย3หน้าหลังและก้อนนี้ครับคือคูณด้วย x อีกรอบหนึ่งโอเคไหม เคลียร์ไหมข้างในเป็นบวกอันนี้ตรงนี้ก็เป็นบวกโอเคไหม อ่ะจบนะเพราะ x กำลัง3ของเราคือ a ยกกำลัง3คือเอาก้อนนี้ทั้งก้อนยกกำลัง3เราก็จะได้6บวกด้วย square root นะครับ36ลบด้วย3 root 3ช้าๆนะบวกด้วย b นะ b ของเราก็คือก้อนนี้นะ จับยกกำลัง3ก็จะเหลือ6ลบด้วย square root นะฮะ36ลบด้วย3 root 3ได้นะนี่ได้ ab แล้ว และบวกด้วยเนี่ยมาแล้วนะ3 a คูณ b นะ จำได้ไหมเอา a คูณ b นะ โอเคไหมแล้วคูณด้วย x โอเคไหมนี่ a คูณ b นะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเขียน ab ตรงนี้นะ a คือทำไมครับรากที่3ของอะไรครับ ของ36ไม่โทษทีของ6 ของ6บวกด้วย square root นะครับ36คูณลบด้วย3 root 3โอเคไหม และ b ของเราทำไมไม่เขียนข้างล่างครับมันที่มันเต็มเดี๋ยวมันยาวไป คูณด้วยรากที่3นะครับรากที่3นะครับ ของอะไรครับ6ลบด้วย square root นะครับ36ลบ3 root 3พอคูณกันเมื่อกี้บอกแล้วนะเวลาเลขมันคูณกัน root คูณกันนะ เรายุบรวมเหลือ root ก้อนเดียวโอเคไหม เรายุบรวมเหลือ root ก้อนเดียวนะ root ทั้งก้อนเนี่ยปั๊บปั๊บมันจะหายไปนะเหลือ root ก้อนเดียว โอเคไหม แล้วก็กลายเป็นหน้าคูณกับหลังปกติโอเคไหม พอเสร็จเมื่อกี้เราได้แล้วครับมันคือผลต่างกำลังสองจริงไหม โอเคนะ มันคือผลต่างกำลังสองนะอันนี้เธอไปก่อนนะ จะได้ไปแล้วครับรากที่3ยังคงติดไว้นะจุบจุบจุบ กลายเป็นหน้า บวกหลังคูณด้วยหน้าลบหลังจริงไหม กลายเป็นหน้ากำลังสองลบด้วยครับ หลังกำลังสองโอเคไหม โอเคนะ อันนี้รากที่3นะฮะเรายุบมาเรียบร้อยแล้วปลื้ดโอเค ได้ไหม เพราะก้อนนี้นะไอ้ก้อน AB เนี่ยมันคือก้อนข้างบนนะฮะยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จไอ้กำลังสองพี่ไม่ได้กำลังสาม จะได้รากที่3นะฮะติดไว้ อันนี้ก็6 6ได้36นะฮะ แล้วยกกำลังสองค่านี้เนี่ยต้องหลุดนะฮะ ก็จะได้เป็น36บวกด้วย3โทษที ลบด้วย3รูท3โอเคไหม ยังไม่เสร็จฮะก้อนนี้เหลือเท่าไหร่จ๊ะ ก็ติดรากที่3ไว้ โอเคนะฮะ กลายเป็น36ลบกับ36บวกกับ3รูท3เพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนนะฮะตึงๆเหลืออะไรครับ3รากที่3แล้วก็ นะครับรากที่3อีกรอบ โอเคนะ ก้อนนี้เราก็จะได้นะครับรากที่3นะฮะของ3รูท3โอเคไหม รากที่3ของ3รูท3โอเคไหม เคลียร์ไหม คุณก็บอกเอา ต่อนะฮะเฮ้ยมันคุ้นๆนะฮะมันคุ้นมากฮะมันโอ้โหมัน ได้มากนะฮะได้มากฮะโอเคปะ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมมันคล้ายๆกันเลยนะโอเค งั้นลองดูตรงนี้ คุณบอกเอาแล้วฉันจะจัดการมันยังไงดี คุณบอกอ่ะแล้วฉันจะแกะมันเอาไว้ติดไว้ก่อนนะตอนนี้เราก็จะรวมนะครับ ได้6นะฮะบวก6ได้เท่าไหร่ครับ เราก็บอกเราได้12โอเคนะ ก้อนนี้กับก้อนนี้เราตัดกันไปจริงไหมเหมือนกันตัวหนึ่งเป็นบวกเป็นลบแล้วเราก็บวกกับ3นะฮะผลลัพธ์ของ a คูณ b นะฮะแล้วคูณ x เท่ากับ x กำลัง3โอเคไหม เคลียร์นะฮะเพราะนั้น root ab ต้องใช้แล้วนะฮะนี่ก็พูดผิด a คูณ b นะไม่ได้ root ab a คูณ b นะเราต้องใช้ละ ที่คูณมาปั๊บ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 นี่คือ a คูณ b นะครับ เราจะได้ก้อนนี้ซึ่งก้อนเนี้ย มันโอ้ติดรากที่3อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่มีรากที่3นี่ ปรับรูปนิดนึงขอจัดรูปนิดนึงขอจัดรูปนิดนึงดูนะ จัดยังไงดีครับ ดูนะครับปึ๊บก้อนนี้นะนี่คือรากที่3นะฮะ มันคือ3คือ รูท3คูณกับรูท3โอเคไหมนี่คือ3นะ จัดรูปนิดนึงนะปั๊บไอ้3คือก้อนนี้แล้วก็คูณด้วยรูท3จริงไหม รากที่3คือ3ตัวดึงมาตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นมันจะเหลืออะไรครับเหลือรูท3ครับตั้งทำมาตั้งนานเหลือรูท3ครับ a คูณ b ได้รูท3ครับคุณบอกฮะ ไอ a คูณ b ก้อนนี้คูณกันปั๊บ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 จะได้รูท3นะครับ แสดงว่าเราก็กลับมาก้อนนี้ช้าๆนะ x กำลัง3เท่ากับ12บวกด้วย3รูท3ครับ x เอา ตรงเลยนะฮะตรงดิ่งเลยนะฮะ ตรงดิ่งนะฮะ x กำลัง3เนี่ย คือก้อนนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามนะครับ x กำลัง3ก็คือ12บวกด้วย3รูท3และลบด้วย3รูท3 x แล้วบวกด้วย3เท่ากับเท่าไหร่จริงไหม ก้อนนี้ก็ตัดกับก้อนนี้ปุ๊บกลายเป็น12บวกด้วย3ตอบเท่าไหร่ครับ15ครับข้อนี้ตอบ15ก็ตอบข้อ3ได้ไหม อันนี้สอนเยอะนะฮะจริงๆทำข้อนี้แป๊บเดียวเสร็จนะฮะแต่หลักการของการทำของเราก็คือ เราใช้กำลัง3สมบูรณ์ครับแต่เราก็ต้องสมมติตัวหน้าเพราะเรารู้นะเดี๋ยวมันต้องเจอผลต่างกำลังสอง นะฮะสังเกตนะฮะเราต้องสังเกต ฝึกสังเกตสังการนิดนึงนะฮะโอเคไหม เปลี่ยนลบนะฮะ เห็นไหมหน้าบวกหลังอันนี้ก็หน้าลบหลังโอเคไหมเดี๋ยวมันต้องจับชนกันแน่นอนยังไงต้องจับคูณเราก็วิ่งให้มันจับคูณกันนะ ได้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปก็คือทำก้อนนี้จืดแล้วก็ไปต่อนะ ดูนะครับ สรุปนะก้อนนี้ดึงมาเป็น15อยู่ด้านล่างปึ๊บ นี่สิ่งที่โจทย์ถามนะครับเดี๋ยวเขียนสิ่งที่โจทย์ถามมา x กำลัง3ลบด้วย3รูท 3x แล้วก็บวกด้วย3เท่ากับเท่าไหร่โอเคไหมเราก็ทำเรียบร้อยตอบ15นะครับ นี่เขียนก่อน15ไม่ได้ยากนะฮะข้อหนึ่งไม่ได้ยากแต่ดูแนวครับแนวการทำโจทย์เนี่ยมาแบบนี้หมดนะข้อสอบเตรียมเนี่ยเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะฮะใครทำข้อสอบเตรียมไม่ได้เนี่ยแปลว่าทำโจทย์น้อยนะไม่ใช่คุณไม่เก่งนะครับโอเคนะครับ สู้ๆ